หมายเลขห้าชนนิการสุพิทยาพร ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้า หมายเลขห้าชนนิกานต์ สุพิทยาพร ศึกษาอยู่ที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าส่งเข้าประกวด
ในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการประกวดในรูปแบบ New Normal นะครับคุณผู้ชมที่ชมการประกวดอยู่รายรอบเวทีก็ร่วมมือกันในการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะครับเพื่อสุขอนามัยที่ดีแล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
และช่วงนี้นะคะอย่าลืมค่ะดอกไม้นะคะให้กำลังใจได้เลยนะคะรอบนี้เพราะว่าในชุดไทยล้านนาจะเป็นเพียงหนึ่งรอบรอบเดียวเท่านั้นที่ผู้เข้าประกวดจะออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ
ตอนนี้เริ่มมีการส่งดอกไม้ให้กับผู้เข้าประกวดแล้วนะครับช่อละหนึ่งร้อยบาท
หมายเลขห้าชนนิกานต์ สุพิทยาพรกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าอำเภอหางดงไทเกอร์คิงดอมและมายาคลินิกส่งเข้าประกวด กันค่ะหมายเลขห้า ชนนิกานต์ สุพิทยาพร ชุดราตรีสวยๆจากศิวาลัยและโหฐานลาดพร้าวร้อยห้ากองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าร่วมกับอำเภอหางดงไทเกอร์คิงดอมและมายาคลินิกส่งเข้าประกวดค่ะ
สวยงามและก็สง่ามากเลยนะครับผู้เข้าประกวดในรอบชุดราตรีนะครับ
ความสวยงามความสง่างามเหล่านี้นะคะ เราให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ชื่นชมแล้วก็ได้เป็นกำลังใจค่ะให้สำหรับสาวงามผู้เข้าประกวดทุกๆหมายเลขนะคะ สง่างามสมคุณค่าของการเป็นนางสาวเชียงใหม่จริงๆค่ะ
ชนนิกานต์ สุพิทยาพรเชียงใหม่
หมายเลขห้าชนนิกานต์ สุพิทยาพร
หมายเลขห้าชนนิกานต์ สุพิทยาพร
หมายเลขห้า ชนนิกานต์ สุพิทยาพร ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ผ่านการจัดทำโครงการ การเสวนา การสื่อสารทางโซเชียลมีเดีย เพราะเธอเชื่อว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ต้นเหตุส่วนหนึ่งมาจากความคิด และเราควรแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนั้น
กับหมายเลข ห้าค่ะ ชนนิกานต์ สุพิทยาพร
เหลืออีกหกสาวงามแต่มีเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ ที่จะมีโอกาสคว้าตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ และท่านสุดท้าย
หมายเลขห้าค่ะ
ชนนิกานต์ สุพิทยาพรนะครับศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับน้องกานต์อายุ
ค่ะ
ยี่สิบสอง ปีครับ
เลือกหนึ่งคำถามเลยค่ะ
เลือก สามสิบ วินาทีในการตอบคำถามนะครับ
คำถามมีอยู่ว่าอะไรคือความดีงามที่สุดในสังคมและคุณจะช่วยกันรักษาความดีงามเหล่านั้นให้กว้างขวางได้อย่างไร
ความดีงามในสังคมนะคะ ก็คือการที่เรามีน้ำใจให้กันค่ะ สิ่งที่เราจะสามารถรักษาให้มันอยู่กับเราอยู่กับสังคมของเราต่อไปได้ คือการที่เราเริ่มต้นเป็นคนที่จะให้คนอื่นก่อนค่ะ ให้คนอื่นโดยที่แบ่งปันน้ำใจนี้ออกไป แล้วการเชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่ามันจะสามารถนำไปสู่การให้น้ำใจต่อไปเรื่อยๆ จนทำให้มันอยู่กับสังคมเราตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะนะคะหมายเลขห้าค่ะ
นางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่หมายเลข ห้า ชนนิกานต์ สุพิทยาพรยินดีด้วยกับนางสาวเชียงใหม่คนใหม่ของเราครับ
ยินดีด้วยนะคะและรองอันดับหนึ่งนางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะหมายเลข ยี่สิบ ทันจิรายารังสี
ในโอกาสนี้นะครับจะเป็นการมอบรางวัลให้กับนางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชนนิกานต์ สุพิทยาพร
เงินรางวัล หนึ่งแสน บาท มงกุฎเพชรสายสะพายผ้าคลุมถ้วยรางวัลป้ายรางวัลและ gift voucher จากเชียงใหม่เอลิสคลินิกมูลค่า หนึ่งแสน บาท gift set จากผลิตภัณฑ์เกลีนช่อดอกไม้จากเชื่อดีไซน์ค่ะ
มอบรางวัลโดยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คุณสุดาพรสงวนสัตว์นะคะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่และคุณอเล็กซานดราแฮงกีนางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะพร้อมกับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์นะครับจะได้ร่วมกันมอบรางวัลอันทรงเกียรติให้กับนางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชนนิกานต์ สุพิทยาพรเธอศึกษาอยู่คณะเภสัชศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
มงกุฎของนางสาวเชียงใหม่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ลวดลายของนกยูงที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซุ้มประตูวิหารหอคำหลวงณวัดพันเตาซึ่งถูกสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อายุรวมกว่า ห้าร้อย ปี เดิมเป็นหอคำหรือเป็นท้องพระโรงหน้าห้องของพระเจ้ามโหตระประเทศเจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่ห้าและนกยูงยังเป็นสัญลักษณ์ของเจ้านายฝ่ายเหนือหรือผู้ที่สูงศักดิ์ออกแบบและรังสรรค์ความสวยงามโดย God Diamond
ชนนิกานต์ สุพิทยาพรนะครับคือเจ้าของมงกุฎอันทรงเกียรติและตำแหน่งอันทรงคุณค่านางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอต้อนรับนางสาวเชียงใหม่วัย ยี่สิบสอง ปี ชนนิกานต์ สุพิทยาพร
ขอบพระคุณนะคะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณอเล็กซานดราแฮงกีด้วยนะคะ